สวัสดีครับผมผู้ชมแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านผมกลับมาเจอผมอีกแล้วผมแตงโมผู้ชายหลายบ้านเพราะมีบ้านขายหลายหลังครับผมวันนี้ครับโมมาเปิด map ใหม่เลยครับอยู่ที่โซนรังสิตครับคลองสามครับหมู่บ้านนี้หมู่บ้านพฤกษาบีครับผมนี่และบ้านนี้ของเราเป็นบ้านแบบที่น่าอยู่มากคุณผู้ชม ซื้อทาวน์โฮมยังไงให้เหมือนได้บ้านเดี่ยวผมเพราะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมหลังมุมคุณผู้ชมสวยมากขนาดยี่สิบสี่วาสองชั้นสามนอนสองน้ำครับผมน่าอยู่สุด renovate ใหม่ทั้งหลังคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปในบ้านโมขออนุญาตเปิดประตูแป๊บนึงครับคุณผู้ชมกดรีโมทก่อนนะ ปึ๊บอ่านี่เป็นไงคุณผู้ชมประตูบ้านของเราเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมสุดยอด ขอบคุณมากนะครับผม อ้าว โอ้โอเคโอเค <laughs> เป็นไงครับผมแค่ประตูของเราก็สุดยอดแล้วคุณผู้ชมนี่เลยแต่โมแนะนำบ้านแต่เริ่มต้นก่อนเลยครับนี่ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านของเราคุณผู้ชมเห็นไหมเรา renovate ปูกระเบื้องให้ใหม่ครับปูให้อย่างดีเลยทั่วบริเวณบ้านนะตรงนี้ตรงนี้โรงจอดรถเราสามารถจอดรถได้หนึ่งคันคุณผู้ชมรถคันใหญ่ก็จอดได้กระบะ เอส ยู วี สบายๆครับผมแล้วพอมองไปด้านข้างนะนี่เลยเราตกแต่งด้วยแบบไม้แบบเป็นไม้เชื้อราผมทาสีสวยมากเป็นแนว earth tone นะบ้านหลังนี้ออกแนวอบอุ่นนะผมไซส์สีสไตล์ earth tone ทั้งหมดครับแล้วเรามองขึ้นไปด้านบนนะน้องยุ้ยซูมไปด้านบนนิดนึงจะเห็นโครงสร้างหลังคาคุณผู้ชมพร้อม ติดแผ่นดูดซับความร้อนให้เรียบร้อยพร้อมติดตั้งรางน้ำฝนให้ด้วยนะนี่เลยพร้อมเลยครับตรงนี้โอ้เรียกได้ว่าบริเวณหน้าบ้านของเขาเนี่ยกว้างมากเลยนะคุณผู้ชมและยังมีพื้นที่เดินด้านข้างด้วยสมกับเป็นบ้านหลังมุมครับผม feeling บอกแล้วโมบอกแล้วว่าเหมือนได้บ้านบ้านเดี่ยวเลยครับผมนี่เป็นทางเดินรูปตัว L เห็นไหมคุณผู้ชมสามารถเข้าด้านด้านหลังบ้านจากด้านข้างได้ด้วยเป็นห้องครัวนะเดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังตามโมเข้ามาหน้าบ้านก่อนตามมาเลยครับ นี่เห็นไหมเริ่มจากประตูครับผมเราทุบทิ้งเลยนะอันเก่าเปลี่ยนให้ใหม่ตอนแรกเป็นไม้เราไม่เอาเราต้องทันสมัยคุณผู้ชม renovate ต้องทีต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่เลยอลูมิเนียมกระจกบานสไลด์พร้อมติดตั้งมุ้งลวดให้ด้วยครับผมมา นี่เลยครับนี่เลยไงคุณผู้ชมอ่าเข้ามาครับผมเข้ามานี่เลยถึงโซนห้องโถงเราแล้วโอ้โหกว้างนะเนี่ยคุณผู้ชมดูครับ ขอวนสักรอบหนึ่ง <laughs> โอเคนี่ตรงนี้เป็นห้องรับแขกของเราคุณผู้ชมนี่โมแนะนำเลยเหมาะมากตรงนี้มุมนี้ครับวางโซฟาได้แล้วตรงนี้ก็เป็นทีวีได้เลยคุณผู้ชมนี่พอทำปลั๊กติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเหมาะมากๆตรงนี้และยังเหลือพื้นที่อีกคุณผู้ชมโซฟาที่วางทีวีเรายังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ยคุณผู้ชมแม้ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมวางโต๊ะทานอาหารได้ใหญ่ได้เลยครับหรือจะเป็นตู้โชว์เป็นอะไรเพิ่มเติมได้สบายๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วดูหน้าต่างของเขาครับสุดยอดเลยคุณผู้ชมบานใหญ่มากโม สะใจถูกใจโมจริงและติดตั้งมุ้งลวดให้เหมือนเดิมดีครับใหญ่แค่ไหนลองดูครับผมนี่คุณผู้ชมเห็นไหม สุดยอดเลยคุณผู้ชมนี่ติดเหล็กดัดเพิ่มอีกนิดนึงผ้าม่านอีกหน่อย perfect เลยคุณผู้ชมสุดยอดครับผม อ่ะว่าแล้ว <laughs> เอาเข้าทางนี้ครับคุณผู้ชมไปต่อครับผมนี่ด้านหลังบ้านของเรานี่เลยเป็นห้องครัวครับผมนี่หูยาวและใหญ่ด้วยคุณผู้ชมพร้อมเลยครับทำเคาน์เตอร์รูป L เรียบร้อยแล้วสวยอ่ะโมชอบบ้านหลังนี้มากเลยคุณผู้ชมนี่ดูครับเขาพร้อมอยู่จริงๆนะแค่เตรียมถังแก๊สมาอีกหน่อยเตาแก๊สโอ้โหผัดข้าวได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยพร้อมเลยครับนี่เรามีแถม sink และทำบาน sink เก็บของให้ด้านล่างนะสวยด้วยคุณผู้ชมไหมติดมุ้งลวดให้อีกต่างหากยุงเยิงแมลงเข้าไม่ได้และนี่เลยที่เก็บของเราก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะ ไม่ได้เป็นฝุ่นเลอะเทอะนะเก็บสบายๆเลยข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงได้หมดเลยคุณผู้ชมตรงนี้มีปลั๊กไว้ให้เผื่อแบบวางหม้อหุงข้าวไมโครเวฟได้ตรงนี้นะอ่ะโอเคแล้วส่วนนี้ครับผนังเนี่ยเขาก็นี่มุมก็ชอบอีกแล้วแหละเขาปูกระเบื้องให้เห็นไหมเวลาทำอาหารกับข้าวได้ไม่เลอะเทอะเห็นไหมตรงฝ้าก็มีทำเป็นฝ้าใสไว้ให้สองแผ่นเลยเห็นไหมคุณผู้ชมห้องครัวเราได้สว่างครับแล้วส่วนมุมนี้นะเห็นก๊อกเห็นท่ออย่างนี้ก็ต้องเครื่องซักผ้าแน่นอนครับมีปลั๊กให้สองรูเผื่อให้เครื่องกรองน้ำอีกอ่าแล้วเท่านั้นยังไม่พอห้องครัวเราไม่ได้มีแค่นี้คุณผู้ชมมีอีกมีความลับตรงนี้มีความลับตรงนี้คุณผู้ชม นี่ครับฟึบนี่เลยโห ห้องเก็บของใต้บันไดคุณผู้ชมเอาจริงมันกว้างมากเนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงทำดีๆเป็นห้องนอนได้เลยนะคุณผู้ชมหรือถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวให้เขานอนตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมนี่ติดแอร์เพิ่มโอ้โหแบบเป็นห้องส่วนตัวเพิ่มอีกห้องเลยอ้าวกลายเป็นบ้านสี่ห้องนอนซะงั้น <laughs> ตอนแรกบอกสามห้องนอนไงอ่าอันนี้แอบชะแง้มดูนิดนึงครับต้องอยู่เห็นไหมอยู่บอกว่าจะให้ดูจากข้างนอกตอนแรกเห็นไหมแม่สามารถเข้าออกได้เราเวลาเราทิ้งขยะไงเราได้ไม่ต้องผ่านตรงกลางบ้านคุณผู้ชมผ่านนี้ไม่เลอะเทอะกลิ่นไม่เหม็นด้วยเห็นไหม ไปต่อครับเอ้ยตะกี้ไม่ได้ดูห้องน้ำเลยคุณผู้ชมเหลืออีกห้องหนึ่งด้านล่างนี่ครับมาดูมาดู นี่เลยเห็นไหมบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้เราใช้เป็นสีแนว earth tone แบบทั้งหมดเลยเป็นสีแบบออกสีน้ำตาลสีครีมสีไม้ผมเน้นธีมอบอุ่นนี่เลยครับสุขภัณฑ์เป็นไหมหมดไหมมันจะเป็นชักโครกอ่างหน้าอุ้ยกระจกบานใหญ่โมชอบเลยสวยๆนี่มีกรอบด้วยอ่ากระเบื้องปูเต็มทั้งพื้นและผนังครับผมสุดยอดไปเลยไปต่อครับนี่ครับนี่เป็นทางบันไดทางขึ้นชั้นสองเรานี่จะสังเกตได้เห็นว่ากว้างมากเลยผู้ชมนี่แล้วเขามีการตกแต่งด้วยนะขอบคิ้วบัวด้านล่างนี่ทำเป็นลายไม้สีทาให้ใหม่ผู้ชมและนี่เลยราวบันไดเขามีลวดลายด้วยสวยคลาสสิกเลยผู้ชมเห็นไหม อ่าขนของตู้เตียงสบายเลยผู้ชมครับผมบันไดจะเป็นรูปตัวยูนะครับปึ๊บบันไดขึ้นวนขวามานะเป็นรูปตัวยูผู้ชมตรงนี้ครับมีหน้าต่างรับแสงบ้านใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่เห็นไหมเออ feeling มันเหมือนบ้านเดี่ยวจริงอะเนาะ ใช่ไหมบ้านเดี่ยวตรงเวลาทางขึ้นบันไดเขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วติดเหล็กดัด feeling เหมือนได้บ้านเดี่ยวเลยอ่ะ มาแล้วก็มาถึงพูดไปพูดมาถึงชั้นสองแล้วตรงนี้ครับจะมีอีกสี่ห้องผู้ชมห้องน้ำหนึ่งห้องนอนสามเอาห้องที่ใกล้ที่สุด ตรงนี้ครับผมตะกี้น้องยูจะเรียกห้องน้ำเอาไม่รู้แหละเอาตรงนี้นี่ครับเป็นบรรยากาศของห้องนอนของเราเห็นไหมดูอบอุ่นน่าอยู่ไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเขาใช้ลายไม้หมดเลยพื้นหินอ่อนลายไม้เห็นไหมแม้กระทั่งคิ้วบัวพื้นเขาก็ทำเป็นกระเบื้องให้คุณผู้ชมดีมากเลยและที่สำคัญนะมันเป็นบ้านหลังโมคุณผู้ชม ห้องของเราจะไม่มีหน้าต่างแค่บานเดียวมุมเดียวมันได้สองมุมอย่างนี้นี่เลยคุณผู้ชมแล้วมันดียังไงมันก็ลมเย็นสบายคุณผู้ชมเปิดรับลมเย็นสบายไม่ต้องเปิดพัดลมก็นอนได้คุณผู้ชมห้องนี้สบายๆเลยอ่าไหนๆก็เอาตรงนี้ตรงนี้ใกล้กว่าฮะห้องน้ำนี่ อ่ะอันนี้แหวกแนวนิดนึงแหวกแนวนิดนึงออกเป็นแบบอารมณ์แบบ dark dark นิดนึงนะอ่าออกสีดำเทาขาวนิดนึงครับผมให้อารมณ์แบบสุขุมสุขุมหรูหรานิดนึงอ่านี่ครับแต่ก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมดนะผมอ่ะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ต่อไปครับห้องนอนห้องที่สอง มาเลยห้องนี้ ขนาดเท่ากับห้องนอนตะกี้เนาะพอกันแล้วก็นี่เลยมีหน้าต่างบานใหญ่นี่ติดเห็นวิวหน้าบ้านคุณผู้ชมไหมบานใหญ่มากห้องติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะอ่าแล้วก็ฝ้าของเราเนี่ยนะดูฝ้าเป็นฝ้าเรียบหมดแล้วติดไฟดาวไลท์ทันสมัยแน่นอนนะต่อมา ห้องสุดท้ายแล้วห้องนอน master นี่เลยครับผมนี่เลยนี่เลย นี่เลยห้องนอนนี่ครับเป็นไงสามารถวางเตียงห้าฟุตได้สบายๆดีมีทำปลั๊กทำอะไรไว้ให้รอบห้องเลยเรียกว่าสะดวกสบายแน่นอนและน่าอยู่ด้วยและยังไม่พอห้องนี้ครับให้สมกับเป็นห้อง master มันมีระเบียงด้วย เดี๋ยวนะเปิดก่อนก่อนนี่แป๊บพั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 บ เปิดเข้าไปนี่ครับบรรยากาศดีลมเย็นสบายนี่เห็นไหมคุณผู้ชม หมู่บ้านเงียบสงบครับนี่เลยน่าอยู่ใส่มากเพื่อนบ้านก็น่ารักเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยเราทำให้ใหม่หมดบ้านน่าอยู่มากเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมดูวิวครับนี่เห็นไหม น่าอยู่มากเลยดูบรรยากาศในหมู่บ้านเห็นไหมเรียบร้อยคุณผู้ชมเงียบสงบไม่วุ่นวายครับผม ก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนและก็คนที่กำลังมองหาบ้านนะครับผมในโซนนี้นะตรงนี้อยู่รังสิตคลองสามคุณผู้ชมที่หมู่บ้านพฤกษาบีครับผม อ่าและยังไม่พอนะในโซนนี้โมมีหมู่บ้านอีกเยอะเลยไม่ได้มีแค่คลองสามมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีหมดทุกคลองคุณผู้ชมติดต่อผมก็ได้ครับผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ครับแตงโมผู้ชายเหลือบ้านหรือเพจน้องยุ้ยบ้านเยอะก็ได้นะศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่งครับผมแตงโมคนเดิมนะก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมกันจนจบมีอะไรติชมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มอยากได้อะไรเพิ่มอยากรู้บ้านไหนเพิ่มบอกมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมครับผมแล้วเจอกันใหม่หลังหน้าครับผมสวัสดีครับผม